ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ห้าง The Market นะคะ อยู่กับใครเอ่ย อยู่กับแม่จอยของน้องโฮโนกะและฮันน่านะคะ
ตกใจ ตกใจหน้าตัวเอง
<laughs> ตกใจนิดหน่อย อันนี้เราก็แอบใช้แอปไปแล้วด้วยนะคะ คือวันนี้น้องจอยเขาบอกว่าอยากจะแต่งหน้าเพื่อเอาไว้หนึ่งนะคะ ให้ตัวเองดูดี แล้วก็สองเผื่อจะเป็นอาชีพในอนาคตได้นะคะ หน้าสดแต่แอบมุ้งมิ้งกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่แต่งเสร็จแล้วอีกทีนึงนะคะ น้องจอยคะทำไมถึงอยากเรียนในวันนี้คะ
เอาไว้แต่งตัวเองค่ะเพราะว่าชอบไป ถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างนี้ก็อยากอยากแต่งหน้าตัวเองเพราะว่ามันไม่มีเวลาที่จะเจอช่างค่ะ
ใช่เราก็ต้องไปเสียตังอะไรเนาะ เดี๋ยวเราก็
ใช่ประหยัดเงินด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาลุยกันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบว่าการที่น้องจอยจะแต่งหน้านะคะ ด้วยตัวเองวันนี้จะเป็นยังไง แต่น้องจอยบอกว่าวันนี้จะเอาแบบคอร์สจัดเต็มเป็นแบบคอร์สเจ้าสาวเลยนะคะ <laughs> หัวเราะดังไปไหม เดี๋ยวเจอกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เกลี่ยแป้งอยู่นะคะ หลังจากลง primer แล้วก็ ซี ซี บริเวณนะคะ T-zone ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการ เอ่อใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ในจุดที่เป็นรอยนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่รอยนูนแผลเป็นต่างๆนะคะ เพื่อปกปิดรอยนะคะ เราใช้เป็นกดๆนะคะ จะไม่ให้กดแบบกระจายกระจาย เพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวมันก็จะไม่ปกปิดนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนของการเรียกว่าลงเอ่อ กรอบหน้านะคะ ไฮไลท์ต่างๆนะคะ อันนี้เราเป็นคอร์สของเจ้าสาวคือหน้าต้องแน่นให้อยู่ได้ทั้งวัน อย่างเช่นแบบมีงานกลางวันนะคะ เราก็จะลงเนื้อครีมก่อนทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเอ่อการสร้าง ให้ลดกรามหรือว่าจมูกโด่งต่างๆนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนของการทาแก้มนะคะ ซึ่งการสร้างกรอบให้หน้าเราดูเรียวนะคะ แต่ว่าก็ยังใช้เนื้อครีมอยู่ดีนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ลงแป้งนะคะ เป็นการรองพื้นก่อนที่จะลงแป้งนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนในการลงแป้งนะคะ เราจะลงแป้งฝุ่นก่อนนะคะ นี่นะคะ
ได้ไหม
ส่วนมากของแม็กก็จะดีนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเริ่มต้นก็ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ลองดูนะคะ ของดาวใช้ Oriental นะคะ แล้วก็มีใช้ของคุณหมอด้วย ที่มันเรียกว่าเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ มันจะไม่หนาจนเกินไป ก็ลงแป้งฝุ่นนะคะ ให้ทั่วใบหน้านะคะ หลังจากขั้นตอนการลงแป้งฝุ่นแล้วเราถึงจะลงแป้งพับอีกทีนึงนะคะขั้นตอนของการลงแป้งฝุ่นนะคะ
อันนี้เป็น
ถ้าเราไม่ต้องการความหนานะคะ เราจะใช้อันนี้นะคะ บลัชออนนะคะ แปะไปที่แป้งแบบนี้นะคะ ปัดๆแล้วก็ละเลงละเลงนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่ต้องการความแน่นอยู่ทั้งวันนะคะ ต้องใช้เป็นแป้งพับแล้วก็กดๆนะ ตอนนี้กำลังสร้างนะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เป็นฝุ่นนะคะ สีเข้มทำตรงหาง แล้วก็สีอ่อนทำตรงด้านหัวนะคะ ด้านหัวเราจะไม่เน้นนะคะ หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวมีขั้นตอนที่ทำให้คิ้วฟุ้งฟิ้ง เดี๋ยวเราถ่ายดูที ตอนนี้น้องจอยกำลังหัดเขียนคิ้วนะคะ วันนี้พี่ดาจะทำคิ้วเป็นแบบแนวแบบฟุ้งฟิ้งนะคะ คิ้วชมพู่นี้นะคะ ที่มันแบบว่าจะมีความเป็นเรียงเส้นขนนะคะ ตอนนี้เราใช้สีเข้มนะคะ ตรงหางแล้วก็ตรงกลาง เออ ตรง ตรงหัวไม่ต้องเข้มนะ โอเค เดี๋ยวตรงหัวใช้มือปัดๆเอา ตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการทำให้คิ้วนะคะ เขาเรียกว่าฟุ้งฟิ้งเหมือนคล้ายๆดาราที่เขานิยมกันที่คิ้วแบบว่าพุ่งๆ อันนี้เราจะเป็นมัสคาร่าสีอ่อนนะคะ ทาทั้งคิ้วนะคะ ทุกเส้นขนคิ้วเลยนะคะ ส่วนตรงหัวคิ้วเราก็จะใช้มัสคาร่าที่ใกล้หมดแล้วทำเฉพาะตรงหัวเพื่อเพิ่มนะคะ ปริมาณคิ้วให้ดูหนาขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็ใช้สีเข้มนะคะ <laughs> มีความดังใช้สีเข้มนะคะ เฉพาะตรงหัวนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนก่อนเราจะลงอายแชโดว์นะคะ เราต้องทาเนื้อครีมลงไปที่เปลือกตาก่อนเพื่อให้อายแชโดว์อยู่ได้นานๆนะคะ หรือว่าเราจะใช้ของแบบว่าเป็น Maybelline นะคะ เป็นสีทองๆอะค่ะ เขาเรียกว่าอายแชโดว์เนื้อครีมทาลงไปก่อน แล้วเราก็ทาสีอื่นมันจะอยู่ได้ติดคงทนแล้วก็สวยไปในตัวเลยนะคะ อันนี้ลงเปลือกตาสีขาวนะคะ ไฮไลท์นะคะ เพื่อให้มีความแวววาวนะคะ แล้วก็จะได้ไม่เปรอะตรงจุดอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นสีอ่อนนะคะ ทาครึ่งวงกลมอะค่ะ โอเค อย่างนี้ พอทาด้านบนเสร็จแล้วก็ทาด้านล่างด้วยนะคะ โอเค ถ้ามันดูหนาไปก็แปะที่แขนตัวเองก่อน โอเค แล้วก็ทาเส้นขอบตาล่างทั้งเส้นเลยค่ะ โอเค ไล่ไปแต่ไม่ต้องไม่ต้องเชือดปลายนะคะอันนี้เป็นสีเข้มนะคะ ก็ทำครึ่งหนึ่งนะคะ ของเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วคราวนี้เราจะทำบล็อกตานะคะ เพื่อให้มีความคมของตา เราก็จะสร้างกรอบบล็อกตาตรงหางด้วย แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ ก็กรีดทับนะคะ เส้นขอบตาล่างทั้งหมดเหมือนเดิมค่ะ เพื่อให้มันกลืนกัน คือณตอนนี้เรากำลังสร้างบล็อกตาอยู่นะคะ เราจะใช้สีดำเข้มนะคะ ของ Dutch Maybelline นะคะ ก็คือที่ขอบตานะคะ จะทาไปทั้งหมดเลยนะคะ แบบบางๆ ส่วนอันนี้ก็สร้างกรอบแค่ครึ่งตานะคะ แล้วก็ข้างล่างก็กรีดแค่ประมาณปลายตานะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการความเข้มเลย เราก็ทำทั้งตาก็ได้นะคะ ด้านล่างอะค่ะ แล้วแต่เราเลยเขียนอายไลเนอร์นะคะ
การ
ถ้าเราเขียนไม่คล่องหรือต้องการความเขาเรียกว่า smooth เราก็ใช้เป็นเอ่อตัวดินสอนะคะ แต่ถ้าเราต้องการความคมกริบนะคะ เราก็ใช้เป็นตัวที่เป็นเป็นเนื้อเนื้อน้ำนะคะ มันก็จะได้ความคมนะคะ เราจะเขียนให้น้องจอยดูข้างนึงและอีกข้างให้น้องทำเอง อันนี้เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคนะคะ คือการทำให้มันเท่ากันก็คือการที่จะกรีดเรียกว่า เขาเรียกอิงป่ะ อิงเลนเนอร์ป่ะ เดี๋ยวก็ไม่รู้จักชื่อรุ่นแต่ว่ามันเป็นเนื้อเนื้อครีมอะค่ะ เนื้อครีมที่ทาใต้ตาค่ะ ทำให้ตาเรามีความคม นี่ข้างนี้อยู่ข้างนี้ โอเค อ่ะ ตอนนี้นะคะ น้องจอยกำลัง ค่อยๆนะคะ เอาเฉพาะขอบนะคะ เอาให้เท่าข้างนู้นอะตอนนี้นะคะ ติดขนตา การติดขนตานะคะ เราต้องตัดหัวตัดปลายนะคะ แล้วลองมาเทียบกันดูว่าให้เท่ากับความยาวของตาเรานะคะ การเลือกขนตาหรือแม้กระทั่งกาวมีส่วนสำคัญหมดเลยนะคะ ต้องใช้กาวที่มันติดอยู่ แล้วก็ขนตาก็ต้องมีความนิ่มนะคะ พอเราติดขนตาเสร็จนะคะ คือการติดขนตาคือเราต้องติดกาวดีๆ แล้วก็งองอขนตาหน่อยนึงให้มันเข้าโค้งกับรูปตาของเรา พอแล้วก็เป่าให้แห้งสักแป๊บนึงถึงจะแปะลงไปนะคะ อย่าเอียงไปทางหัวตามากเกินไปเพราะว่ามันจะเคืองตานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาอายไลเนอร์นะคะ มากรีดขอบตานะคะ เพื่อให้กาวนะคะ สีขาวของเรามองไม่เห็น แต่ถ้าคนที่เก่งแล้วนะคะ ก็ใช้กาวสีดำได้เลยค่ะ แต่มันก็จะค่อนข้างเลอะนะคะ ถ้าเราไม่คล่องนะคะ ก็แนะนำให้ใช้กาวใสกับสีขาวไปก่อนตอน
มันอยู่ใกล้ๆกับร้านแอปเปิลเลย
ค่ะ ตอนนี้น้องจอยกำลังปัดขนตาล่างนะคะ จริงๆแล้ววันนี้ดาวสอนเป็นคอร์ส เอ่อ แต่งหน้าเจ้าสาวจริงๆดาวอะลืมขนตาข้างล่างมา แต่ว่าดาวจะสอนน้องไปคร่าวๆนะคะ เอา เอาขนตาที่ตัดทิ้งหัวปลายเมื่อกี้มาสอนว่าแปะยังไงนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปรับตัวเล็กได้นะคะ <laughs> ถ้าไปเต็มเดี๋ยวครูตกใจ เดี๋ยวงวดหน้าค้างไว้เดี๋ยวมาสอนต่อ ทาตาเสร็จแล้วนะคะ แป้งที่เราทาเอาไว้เห็นปะเนี่ย
มันก็ออกมาแล้ว
เราก็จะปัดออก คือปัด มันเป็นไฮไลท์ไปในตัว
อืม
ค่ะ ปัดแป้งอันนั้นออกไป เดี๋ยวเราจะทำค่ะ มันเป็นไฮไลท์ไปในตัว ชึบ มันอาจจะใหญ่ไปอันนี้ โอเค ตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการปัดแก้มมานะคะ อันนี้เราต้องการเอาปัดที่มือเยอะๆเลย หลังมือค่ะ หลังมือ หลังมือตรงนี้ โอเค ให้มันสีกำลังดี คือแบบว่า เออ ไม่เป็นไร ระบายไป อ่ะ แล้วก็ลองดู เอาเฉพาะตรงช่วงโหนกอะค่ะ ช่วงที่แบบ เออ โอเค ปัดลงมาอย่างนี้ จึ๊บ มันจะได้มีความเป็นมิติ เออ เนี่ย แค่นี้ เออ อ่ะ ให้ดูเท่ากับข้างนู้นนะคะ โอเค ไล่อีกหน่อย จึ๊บ โอเค ไล่จากตรงนี้มาเลย โอเค เออ แค่นั้นพอ นะ ยาวอีกหน่อย จึ๊บ โอเค ได้แล้ว อ่า คราวนี้เราอีกสีนึง เพื่อจะทำตรงเฉพาะโหนกแก้ม แปะมือสักนิดนึง เพราะว่ามันจะ มันจะไปเป็นก้อนอยู่ หมายว่าพอแปะอันนี้เสร็จอะค่ะ โอเค เราก็มาแปะที่หลังมือนิดนึง คือแบบให้สีมันจาง ไม่ได้มันไปเป็นก้อนนะคะ โอเค นี่ทำเฉพาะตรงช่วงนี้พอ นิดๆพอ ให้ละเลื่อละเลื่อ เออ เฉพาะตรงนั้นพอ โอเค ดูซิว่ามันเท่ากันหรือยังสองข้าง โอเค อันนี้เป็นตัวไฮไลท์นะคะ เรียกว่าเป็นเทคนิคนะคะ ต้องแปะหน่อยค่ะ อ่า มันจะมีหลายสีเยอะแยะหมดนะคะ แต่เราจะใช้สีประมาณเนื้อๆนะคะ โอเค เอาผมออกไปนะ โอเค ทำ ทำทับไปเลยอะค่ะ ประมาณนี้ ไล่ลงมาค่ะ ให้มันเป็นแบบว่า เออ ปื๊บ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความเป็นมิติเงาๆ แล้วเวลาเราถ่ายรูปมันจะสวย โอเค ค่ะ ไล่มาเหมือนเดิมเลยแบบ ไล่มาจืดจืดอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ตอนนี้เราจะมาทำจมูกโด่งกันนะคะ เริ่มจากตรงหัวนะคะ ตรงตั้งแต่ไล่ลงมา โอเค มองอีกข้างหนึ่งโอเค นะคะ โอเค ไล่จากข้างบนลงมา เวลาไล่ โอเค พอเสร็จแล้วเราก็ใช้มือกรีดนะคะ เห็นไหมคะ มีความเป็นสัน ตอนนี้เป็นขั้นตอนการการสร้างโหงวเฮ้งนะคะ ให้ร่ำรวยนะคะ รับทรัพย์ <laughs> ก็คือแบบว่าเราจะสร้างกรอบนะคะ ให้หน้ามีกรอบดูสวยงามนะคะ แล้วก็ตัดกรามทิ้งด้วยนะคะ แล้วเพื่อความเนียนนะคะ พอเราสร้างกรอบเสร็จเราใช้มือเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ไล่ลงมาให้มัน smooth นะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเออเราทำไฮไลท์บริเวณ T-zone นะคะ ให้เวลาถ่ายรูปเรามีมิตินะคะ ก็ใต้ใต้ตานะคะ โอเคสองข้างนะคะ แล้วก็หน้าผากนะคะ โอเค ก็เอากำลังดีกำลังดีเนาะ โอเค แล้วก็หน้าผาก T-zone นะคะ แล้วก็ตรงช่วงคาง เวลาถ่ายรูปจะสวยแล้วมีมิติเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ นี่เราซื้อจากอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ก็คือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ shimmer ด้วย แล้วก็คล้ายๆเป็นแบบสะเก็ดเบาๆเนาะ นี่เราจะมาเพิ่มความมันมันวาวให้มีมิติสวยๆ เวลาออกงานกลางคืนนะคะ เราจะทาที่ขอบตาแปะๆไปเลยอ่ะ อีกหน่อยก็ได้ค่ะ โอเค เฉพาะขอบขอบตา แล้วแต่เราเลยค่ะ จะทาขอบตา ทาตรงไหนก็ได้ แล้วแต่เราเลย โอเค อ่า อ่า เดี๋ยวตรงอีกสักหน่อยจอย เอาขอบตาอีกสักหน่อย น้อยไปหน่อย มันไม่เท่าข้างนี้ โอเค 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 นั่นแหละ เออ นั่นแหละ โอเค พอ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 อ่า แล้วคราวนี้จมูกจะทำเฉพาะตรงโคนนะคะ นิดเดียวกับตรงปลายจมูก เพราะว่าถ้าเราทำทั้งอัน มันจะเป็นด้ำเหมือนเราไปทำจมูกมานะคะ แต่ถ้าคนชอบความพุ่งก็ทำทั้งอันได้ค่ะ แล้วก็ตรงตรงตรงปากขอบปากนิดนึง เวลาถ่ายรูปจะสวยเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
ตอนนี้
ในการทาปากนะคะ เป็นนะคะไปแล้วนะคะ <laughs> คือนี่ดาวจะใช้เป็นลิปแม็กนะคะ เพราะว่าลิปแม็กสีสวยมาก แต่ดาวอ่ะทา เออเขาเรียกว่าลิปมันไปก่อน สีลิปมันอาจจะเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ให้คุณลูกค้านะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็เหมือนทาลิปมันก่อนจะแต่งหน้าก่อนนะคะ เราจะได้ทาแบบสีปากเน้นๆไปเลย มันจะได้สีตามที่แบบว่าเคาน์เตอร์ไปเลยนะคะ จะสวยมาก
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือเราจะเพิ่มความเป็นเด็กนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวพี่ดาทาให้ดูนิดนึงก่อน อ่ะ เปิด จับไปนะ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นความเด็กๆ เราก็จะทาแค่ แค่ข้างล่างๆ อัพ ยิ้มค่ะ ยิ้ม โอเค แค่ล่างๆพอ แค่ล่างๆพอนะคะ ประมาณนี้ มันจะมีความแบบว่า shimmer ค่ะ ทำให้เราดูหน้าเด็กเนาะ เล็กๆเล็กๆพอ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวจอยลองทำดูบ้าง พี่ดาวถือให้ จะทำทั้งอันก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร จิ้มจิ้มเยอะๆเลย โอเค อันนี้มันจะมีความเป็นเนื้อลิปสติกอยู่หน่อยหนึ่งด้วยนะคะ เออ มันมีความเป็นเนื้อลิปสติกอยู่หน่อย แต่ถ้าเป็นไปได้คือซื้อแบบใสดีกว่านะคะ เพราะว่าลิปของเราจะได้ไม่เปลี่ยนสี เพราะว่าลิปแม็กดาวบอกเลยว่าแนะนำว่าสวยมากค่ะ ลิปแม็ก แป้งแม็ก คอนซีลเลอร์แม็กคือดีมาก แต่ว่าที่ไม่ดีคือดาวไม่มีตังค์ <laughs> มันมันแพงมาก โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนการแต่งตัวแล้วเรามาโชว์ความสวยการแต่งหน้าตัวเองนะคะ ให้สวยดูดีนะคะ บายพี่ดาว
เทคนิคของพี่ดาวเองนะคะ จริงๆแล้วว่าเราจะใช้เป็นเนื้อฝุ่นก็ได้นะคะ เห็นไหมคะเวลาเขาแต่งหน้าเจ้าสาวหรือว่าแต่งหน้านะคะ ออกงานต่างๆ เขาจะนิยมตรงขอบขอบตากันมันจะเป็นเนื้อฝุ่นนะคะ แต่ของพี่ดาวนะคะ จะเป็นเนื้อครีมมันจะอยู่ได้นานนะคะนี่นะคะ ทาเฉพาะตรงนี้ ช่วงนี้ประมาณนี้เนี่ยค่ะ
อืม
ขอบขอบนะคะ ประมาณนี้
อืม
แล้วใช้มือหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ คือแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ มีความไฮไลท์เฉพาะตรงขอบ มันก็ดูวิ้งวิ้งอ่ะ เนี้ยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยว เออ เอาไว้นี่ดีกว่าค่ะ เป็นตัวแป้ง โอเค นะคะ อันนี้ ลืมตานิดนะคะพี่ดาว โอเค แต่เท่าที่พี่ดาวเห็นเขาจะใช้เนื้อฝุ่นกันนะคะ แต่ว่าพี่ดาวยังหาไม่เจอแล้วว่ายี่ห้ออะไรที่มันทาแล้วแบบว่าสวยมากๆค่ะ แต่พอดีพี่ดาวใช้ของอันเนี้ยน่าจะเป็น Beauty Buffet นะคะ แล้วมัน work อีกนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีความเป็นวิ้งวิ้งนิดเดียว เฉพาะตรงหัวตานะคะ จะมีมิตินะคะ ถ่ายรูปแล้วจะสวย อืม อ่ะ เดี๋ยวให้น้องจอยลองทำอีกข้างนึง ลองทำอีกข้างนึง เฉพาะตรงขอบตาพอ ขอบขอบตาพอ ไม่ต้องติ ไม่ต้องจิ้มแล้ว เยอะแล้ว โอเค เฉพาะตรงหัวตาแล้วค่ะ ตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วตรงนี้จุดหนึ่ง โอเค โอเค อยากจะตรงไหนก็ได้ เออ โอเค พอก่อนแค่นั้นก่อน บางคนทำทั้งตาล่างเลยก็ได้ค่ะ ถ้าถนัดมือก็มือ แต่ถ้าถนัดด้วยดินสอก็ดิน เออ แปรงก็ได้ค่ะ เออ นั่นแหละ บางคนเขาทำหมดเลยนะคะ คือข้างใต้หมดเลย จะได้ดูแบบ โอ๊ย ใสๆ อะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม อีกสักหน่อยไหม อีกสักนิดไหม โอเค อีกสักนิดนึง จึ้ง อ่ะ โอเค อ่ะ บังกระจกน้อง โอเค อืม โอเค ค่ะ นี่เดี๋ยวลองลองมองมองกันแบบหน้าตรงนี่เห็นไหมคะมองน้องจอยมองกล้องเลยค่ะเห็นไหมคะมันจะมีหัวตาเห็นไหมคะเรียบร้อยจบจ้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ Makeup by พี่ดาวนะคะ สอนน้องจอยแต่งหน้าตัวเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลับตาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ นี่น้องเขาแต่งเองทั้งหน้าเลยนะคะ พร้อมเป็นเจ้าสาวแต่งค่ะ <laughs> ยิ้มหน่อยค่ะ หมุนนิดนึงได้ไหม โอเค ว้าว สวยมาก